สวัสดีครับ รู้ภาษาบ้างนะกลับมาพบกับเพื่อนครูเช่นเคยนะครับ กับเฉลิมชัยถึงดีศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3 นะครับ ประเทศไทยเราใกล้จะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเข้ามาทุกขณะนะครับ เรื่องของภาษานั้นก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ โดยเฉพาะภาษาเพื่อนบ้านนะครับ ผมมีโอกาสได้พูดคุยกับชาวกัมพูชาหรือชาวเขมรบ่อยครั้งนะครับ ก็มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องของภาษาวัฒนธรรมของชาวเขมรนะครับ ก็จะนำเสนอใน ช่วงนี้นะครับ วันนี้จะนำเสนอภาษาเขมรนะครับ หลายคำทีเดียว มาดูคำแรกนะครับ สลารีน สลารีน ภาษาเขมรนั้นก็คือโรงเรียนนั่นเองนะครับ ออกเสียงว่าสลารีนนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับ คำว่าจังหวัด นะครับ จังหวัดเขมรเขาเรียกว่าแขต แขตนะครับ จังหวัดนั้นเขมรเขาเรียกว่าเขตนะครับ ซึ่งตรงกับคำว่าเขตของภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเขมรจะเรียกจังหวัดว่าเขตนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับที่ไม่ตรงกับภาษาของสุรินทร์เราเลยนะครับ แต่สำเนียงคล้ายกันมากนะครับ ก็คือคำว่าสระ นะครับสระ ถ้าสระในกัมพูชานั้นหมายถึงอำเภอนะครับสระในกัมพูชานั้นหมายถึงอำเภอ แต่ถ้าสระในแถวจังหวัดสุรินทร์เราเรียกว่าหมู่บ้านนะครับ หรือหมายถึงหมู่บ้านนั่นเองนะครับ อีกคำหนึ่งนะครับคำว่าภูมิ ภูมิ คำว่าภูมิในภาษาเขมรนั้นหมายถึงหมู่บ้านนะครับ แต่ถ้าเขมรสุรินทร์จะเรียกหมู่บ้านว่าสระนะครับ ซึ่งไม่เหมือนกันนะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของภาษานะครับ ภาษาเขมรเหมือนกัน แต่ความหมายไม่เหมือนกันนะครับ คำสุดท้ายนะครับ ทะเบียนบ้านนะครับ ทะเบียนบ้าน ทางกัมพูชาออกเสียงว่าซัมเภากรัวซาซัมเภากรัวซานะครับ หมายถึงทะเบียนบ้านนะครับ ถ้าเขมรสุรินทร์ก็จะเรียกทับศัพท์เลยนะครับว่าทะเบียนบ้านนะครับ ผมมีโอกาสทำงานกับ UNHCR นะครับ ก็มีโอกาสไปสำมะโนประชากรชาวเขมรที่อยู่ในศูนย์อพยพนะครับ ซัมเภากรัวซาของเขมรนั้นจะมีรูป ครอบครัวทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่ง ล้ำหน้าไปกว่าทะเบียนบ้านของคนไทยเรานะครับ ซึ่งไม่มีรูปติดอยู่ในทะเบียนบ้าน อันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับในเรื่องของ ภาษาเขมรนะครับ จากลาไปก่อนนะครับกับ รู้ภาษาบ้างนะ เฉลิมชัยถึงดี ศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขต 3นะครับ จากลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ